สวัสดีครับช่อง Stop Bike ครับพามาดู ADV 150 คันนี้หน่อยครับคันนี้เขามีการบ้านอีกแล้วครับ นี่ครับผมต้องขออนุญาตพี่เจ้าของรถด้วยครับผมนี่ครับคันนี้ ไว้ใช้งานด้วยหรือยังไงด้วยครับพี่
ใช้งานแล้วก็ ไปวิ่ง touring สั้นๆวิ่ง touring สั้นๆ
วิ่งอ๋อวิ่ง ค่ะ เฮ้ยผมยังไม่ผมขอทราบชื่อพี่เจ้าของรถหน่อยครับ
อ๋อพี่ต้องครับพี่ต้อง
พี่ต้องนะครับ
ครับผม
ออกมาได้กี่วันแล้วครับหรือกี่เดือน
โอ้ออกมาได้เดือน20 มีนา
ครับผม
20 มีนาก็
ทำอะไรครับ
มีนาเมษาพฤษภามิถุนา3 เดือน
3 เดือนยังไม่ทำอะไรเลยพี่
3 เดือน ยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยแต่ว่า
ทำระบบไฟอย่างเดียว
อ๋อทำ remap หรือว่า
เป็นแบบ plug and play คือหมายว่าเราเสียบ
ครับ
ไปที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟไงเป็นสปอตไลท์2ตัว
อ๋อ อ๋อเพราะว่าพี่รถพี่ก็มีสปอตไลท์อยู่
ใช่แล้วก็ crash bar แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็กล่อง
ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตชมรถนิดนึงครับ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
รถพี่ก็ทำไว้สวยทีเดียวนะเพราะว่า มีนี่ด้วยครับมี crash bar นะครับมีสปอตไลท์ด้วยนะครับ
มันต้องให้เขาตรวจสภาพภายนอกเดิมๆก่อนเพราะว่ามันจะรู้รายละเอียดผมไม่มีเวลามาสนใจให้ตรงนี้ครับ
สปอตไลท์สี่ดวง
ต้องช่วงบ่ายใช่ไหมครับ ได้
แบตเดิมพอไหมครับพี่
จอดรถไว้ก็ได้
แบบเดิมครับแบบเดิม
บ่ายมาทีดีกว่าครับแล้วเจอกัน
แบตเดิมนะครับ
สามารถเจอมาด้วย ผมไม่อยากเห็นเลย เดี๋ยวบ่ายคุณมาอีกรอบดีกว่าแล้วเจอกันอย่าทิ้งรถไว้ ครับ ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งคุณมาบ่ายทีเลยครับ
แบตเดิมไฟมันก็พอใช่ไหมครับพี่
พอครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบ เราติดตั้งแบบ ร้านเนี่ยเขาติดตั้งให้แบบว่าถ้าเราเปิดไฟต่ำเนี่ย เราก็จะมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งที่จะเปิดสปอตไลท์ต่ำ
อ๋อครับ
คือสตาร์ทรถไฟต่ำหน้าติดอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็จะมีแยกอิสระก็คือว่าถ้าเปิดไฟต่ำก็เป็นไฟต่ำ
ครับ
แล้วก็ดิสไฟสูงเป็นสปอตไลท์สีเหลือง
อ๋อ โอเคครับ
แล้วก็ทำแตร มาแต่เสียงดังลั่นทุ่งเลย
แต่ <laughs> คือถ้าส่งสัญญาณเนี่ยได้ยินแน่นอนเลยครับ
ต้องหลบต้องหลบโอ้ไม่ไหวเพราะว่าธรรมดามัน
มันเบาเสียงมันเบาไป
รถเก๋งไม่หลบให้บางทีเขาจะกลับรถหรือว่า
ใช่
ทำได้
เขาเล่นมือถือแล้วบิดเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยถ้าเราให้สัญญาณเขาก็ยังแบบดึงกลับหน่อย
ครับ ครับอันนี้มีหันหลังแน่นอนว่ารถใหญ่มาหรือเปล่าใช่ครับ
ใช่ใช่อันอะไรใช่
ครับเดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้เราเน้นแค่ความปลอดภัยแบบไม่ได้เน้นอะไร
ครับ มาดู step นี้ครับพี่หมากำลัง เลยนะ
ครับ
ต้องรื้อเยอะหน่อยไหมครับหรือว่า
หรือเฟืองท้ายทั้งชุดนะฮะ คือทั้งชุดเลยเฟืองท้ายเขาไล่ใหม่หมด
โอเค เล่นมาหาเฮียหมาวันนี้เล่นเฟืองท้ายเล่นชุดท้าย
ได้ข้างสองรอบ
ข้างกันล้วนๆครับ
อันนี้เป็นเฟืองท้าย ADV TTX ปี 2018 19 20นะฮะ
แล้วนี่เดี๋ยวเราใส่ step ไหนเข้าไปครับ
ชามสเต็ป2ครับ
ทำ step 2
แต่เฟืองท้ายนี่
โอ้ยคราวที่แล้วผมเป็น step 1
ครับ
อันนี้ step 2
ครับ
สามารถ เข้ามาสับของได้เลยเช่นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ของใช้นี่ไม่ต้องจับครับซื้อขาดเลยครับของเก่าคืนครับ
ขาดเลยครับ
ชามก็ซื้อขาดครับ
โชว์หลังนี้ใส่เป็นโชว่าครับ ก็เป็นติดรถของเขามาใช่ไหมพี่
ติดรถเลยครับติดรถเลย ถือว่าดีในระดับนึงเลยนะผมหนักเกือบ90 กว่า
ครับ
รู้สึกว่าโอเคเลยตอบโจทย์เลยนั่งสบาย
มันซับ กระแทกได้ดีด้วย
รับแรงได้ดีเลยเพราะว่าผมสองคนก็ น้อยกับภรรยาก็โอเค
ครับ
นิ่มนิ่มกว่ารถพวกนี้เลย
นี่มันหนึบด้วยนะพี่ฮะ
นิ่มแล้วหนึบด้วย
เพราะว่า Honda เขาเคลมไว้ พอสมควรทีเดียวเรื่องช่วงล่างของคันนี้นะครับ โอ้โห อันนี้เป็นพลิกเลยครับเนี่ย แม่ อันนี้ทำมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับต้องมีหูหิ้วด้วย
เพราะมันยาวยางออกไม่ได้
โอ้ นี่ครับแล้วก็หิ้วมาอีกโอ้โหนี่ครับ โอ้โห แรงมีรถเข้ามาทำบ่อยมากเลยมันเลย
พอผูกไว้แล้วเวลาทำอย่างอื่นได้
ครับ ไม่ต้องเสียเวลาถอดเข้าถอดออกครับ
ใช่ครับ
สเต็ป2เป็นยังไง
12 17 องศาครับ
ของเดิมวิ่ง
ของเดิม15 องศาครับ
ครับ
ความเร็วไปก็110 กว่าเองครับอันนี้ความเร็วไป120 กว่าแต่2 คนนะครับ
นี่ครับเป็นเซตที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องยนต์แต่ได้ความเร็วขึ้นมาครับบวกกับเรื่องของความทนทานนะครับที่สามารถใช้งานได้จริง
ครับ
ให้เห็นกันข้างในเลยครับ
ทำไมเครื่องยังใสเลย
ไม่คนใช้จริงครับ
ใช่ครับพี่ยังใสอยู่เลยอ่ะ มา ไปแล้ว นี้ก็ใครก็ ทำความสะอาดต่อเลยครับ
ความสะอาดในตัว
ครับ
น้ำมันนี่น้ำมันอะไรครับ
น้ำมันไอ้โซฮอล์95ก็ได้เบนซินก็ได้ ล้างแล้วมันจะแห้ง
ครับชุดที่จะใส่มาแล้ว
Part number นี่ของ Honda ล้วนๆ
ทุกตัวเลยครับเดี๋ยวจะบอกท่านเบอร์ให้ครับ ต้องดูดลูกปืนตัวนี้ออกมาก่อนนะครับเพราะจะเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ใหม่
ฮะ ต้องเปลี่ยนลูกปืนใหม่
ใช่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างเพราะว่า มันคนละแบบครับ
เท่าไหร่ครับพี่
เดิมผม น่าจะ110นะผมตัวใหญ่ด้วยแล้วผมโต้ลมด้วย
ครับ ครับ
110
ครับดูดลูกปืนออกแล้วครับ โอ้โห
อันนี้ยากหน่อยเครื่องมือต้องหาซื้อเอา
มันเป็นเครื่องมือเฉพาะเครื่องมือพิเศษนะครับ
ใช่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ <coughs> ที่เราเปลี่ยน ตัวนี้15ตัวนี้ของใหม่ของคลิก150รุ่นใหม่ล่าสุด
ของคลิก
150
150
ครับ
โอ้โหนี่ครับเนี่ย
18 ฟัน อันนี้ของคลิกรุ่นใหม่150อันนี้55อันนี้53
โอ้โห
นะฮะเราจะเทียบให้ดู อันนี้ของ PCX 125หรือคลิก125ก็ได้แต่ถ้าไปซื้อบอกเขาว่าเอา PCX ดีกว่าจะได้ไม่พลาด
อืม
ของเรา16อันนี้13
ครับ
ตัวนี้ PCX 125 47 ฟันถ้า44 ฟันนี่ใช้ไม่ได้
ครับ
ต้อง47 ฟัน ตัวนี้43 ฟัน แต่ความตรงนี้ฮะคือไฮไลท์คือมันน้ำหนักมันเยอะเบียดไปไปก็ไม่วิ่ง
อืม
อันนี้ลูกปืน ที่เอาออกเพราะว่า อันนี้มันเข้ากับตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้มันหลวมมันเข้าไปแล้วมันหลวม
อ๋อ
แล้วก็เราซื้อตัวใหม่ของคลิก125เข้ากับตัวนี้
โอ้โห
มาใส่แทน
ไม่ต้องไปวิ่งลงกลึงเลยนะวิ่งเข้าร้าน
ไม่ต้อง เข้าร้านจบ
เข้าร้านอย่างเดียวครับ นี่แหละ นี่ครับเป็นอะไร
อะไรแท้ทุกตัว
ฮอนด้าแท้ครับ
อันนี้ตรงนี้ฮะตรงนี้ พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยอันนี้มันจะเข้าไม่ได้มันจะไปติดตัวสัญญาณ เราก็ เอามันออกมา แล้วก็เอาแหวนที่แปะเบอร์ 10 6 มิลนะฮะ2ตัว ลองเข้าไป
อ๋อลองเข้าไป
ลองไว้แล้วก็เอาน็อตขันเดิม เสร็จแล้วเราก็จะตีตัวนี้ฮะ ตัวนี้เรากึ่งด้านนี้ออก3 มิล
ครับ
เห็นไหมฮะ
กึ่งออก
เพราะว่าถ้าไม่กึ่งออกนี่ไอตัวมูเล่จะมาโดนตรงนี้
ครับอ๋อ
ไอ้กึ่งออก3 มิล แล้วกึ่งแหวนตัวหนึ่งหนา3 มิลใส่เข้าไป ลองแล้วที่เรากึ่งทิ้งไป ตัวนี้ใส่เข้าไปสัญญาณเท่าเดิมไม่โดนทุกอย่างโอเคเป๊ะนะฮะ
ครับ ใส่ขึ้นใหม่เข้าไปนะครับ
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป เห็นไหมฮะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เอาด้านนี้ออกข้างนอก มันจะมีแหวนตัวหนึ่งของเดิมมีอยู่แล้วกันไม่ให้ตัวนี้ดังแล้วก็ใส่เข้าอย่างเก่าแหวนล็อกค้ำ อยู่ครบ
อยู่ครบ เรียบร้อยไหลลื่น
นะฮะ
อย่างเงี้ยมีให้ตัวได้ไหมเนี่ย
ไม่ขยับเลย
อ๋อ
หมุนดูครับ
นี่นะครับ
เบาไหมครับ
โอ้โห
เจ้าของหมุนดูครับ
ลื่นมาก
แปลกมากไหมครับ
เออ
เห็นไหมฮะ
เออ
อัตราทดได้ส่วนปุ๊บมันจะเบาหวิวเลยครับแล้วมันจะวิ่งฉิวฮะ ถ้ามันไม่ได้ส่วนกันมันจะหนักฮะมันจะถ่วงรอบไป ฮัลโหลครับ ยังไม่เข้ามาเลยครับ นะยังไม่ทราบเลยครับเพราะว่าเราเบิกค้างไว้40 ชุดนะฮะของก็ขาดตลาดอยู่ครับรอส่งอย่างเดียวครับเขาไม่จ้างวันที่มาด้วยเราก็ตอบไม่ได้เลยนี่ลูกค้ารอกันเยอะเลยครับ ครับ วันศุกร์ดีกว่าครับ วันศุกร์ดีกว่าวันศุกร์ ครับวันศุกร์ดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันใกล้เกินไปเขาจะไม่มาวันศุกร์มันมีเวลายาวหน่อยครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณมากเลยครับรบกวนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สายเข้าตลอดครับ เติมน้ำมันเฟืองท้ายกลับคืนเข้าไปครับ
ไม่ฮะของใหม่เลยครับ
อย่างนี้น้ำมันเฟืองท้ายที่เราใส่ไปนี่ของอะไรเฮีย
ของฮอนด้าเลยครับ
ได้เลย และเห็นคนอื่นเขาไปใส่โมตูนอะไรนี้มันแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับโมตูนแต่ละเมืองไทยมันดำฮะแล้วมันหนืดด้วย
อ๋อมันเหนื่อย
ครับ
ใส่ของเดิมดีกว่า
ของเดิมมีสุดครับ
แล้วน้ำมันเครื่องอ่ะ
กันแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
น้ำมันเครื่องก็แล้วแต่ผมใช้โมบิวัน
อ๋อ
จากก็ลอยครับ
โอ้โห
หมุนดีครับ
มีรอแล้วนะ
มีรอแล้วครับหมุนดูครับ
ขออนุญาตครับ
รถไม่หมุนดูใส่ล้อแล้วมันจะหนักเหมือนเดิมไหมลองหมุนดู
โอ้โหนี่ขนาดใส่ล้อไว้แล้วนะครับ พี่ลองเลยครับพี่เจ้าของรถลองครับ
เฮ้ย เบาหวิวเลย
อ๋อ เบาครับพี่
เบาหวิวเลย เอาแค่ล้อติดถนนก่อนนะไม่ต้องเอาลอยจากพื้นนะ
พอครับพอครับ
เดี๋ยวมันแรงไปมันจะลอยจากพื้นอ่ะมันจะบิน
ใช้เวลาทำอยู่ 20 นาทีได้ป่ะครับ15 นาที
ไม่นาน
เร็วมาก เซตนี้สักประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
4,500 ครับ ชามหน้าด้วยนะครับ
ครับ ADV ครับรถ
ขาหน้าชามจาก15เป็น17อยู่คู่กันนะฮะ
นี่สเต็ป2
อันนี้17องศาช่วงนี้นะฮะ
ครับ
ช่วงเดิมนี่15องศา มันจะองศาในตัวเดียวกัน
ครับ
ของเดิมมันจะไม่ปรับ มันจะมีลักษณะแบบนี้ คนละแบบ เม็ดของเดิม20กรัม เราใส่15กรัม3เม็ด15กรัมของแท้3เม็ด
อันนี้ของรุ่นอะไรเฮีย
คลิก125ครับ
อ๋อใส่ของคลิก125เข้าไปนะครับ
ครับ 3เม็ด ไอ้3เม็ดนี้ก็มาเจาะให้มันเบา11กรัม ใช้เจาะเอาไม่ได้เอาของเทียมใส่ทุกอย่างของแท้หมด ช่องเราเปิดตรงนี้มันก็ที่เราให้ดูเมื่อกี้นี้
ครับ
แล้วก็กึ่งด้านนี้ให้มันทุกหมดนี่กึ่งหมดทุกตัวมันก็ที่เราดูเมื่อกี้นี้
นี่สเต็ป2ทำไมถึงเรียกสเต็ป2อะครับ
step 1องศาไม่ปรับอะฮะ
อ๋อ
ตอนนี้ปรับองศา17 step 3นี่18เลย
แล้วบูทต้องกึ่ง
อ่ะทุกเดิมเท่าเดิมฮะเท่าเดิมฮะ
อ๋อ
เท่าเดิม
เนี่ยลองดูสายพานนี่ของเดิมนี่ของที่ผมมันมาเนี่ยมันมีรอย แตกรอยอะไรเปล่า
ธรรมดาปกติ
ธรรมดาปกติใช่ไหม
ครับโอเคครับ
24,000สายพาน นี่วิ่งเท่าไหร่แล้วกี่หมื่นแล้ว
กี่หมื่นอะไรพี่ยังหลักพันเลย3-4 พันก็ไม่ถึงเลยเนี่ย
นานครับได้20,000 โลขึ้นไปครับ24,000ครับ หมูใหม่ครับ
ไม่ โมดิฟายแบบใช้อะไรแท้
ครับ กี่นาที
โอ้โหไม่ พอดีตอนใส่ท่อผมตัดไฟออก
ไม่นานอ่ะครึ่งชั่วโมง
ครับ
นิดๆบวกลบนิดหน่อย
ประมาณนั้นครับ เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจัดน้ำมันเครื่องโมบิลวันให้อีกทีนี่ไหนไหนไหนต้อง
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ชุดตัว ADV 150 เปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วก็ปรับเซตไล่ข้างกันใหม่นะครับ เป็นชุดอะไหล่เดิมนี่แหละครับแต่ว่า เอามา เปลี่ยน แน่นอนมันก็ได้ในเรื่องของราคาแล้วก็ความทนทานขึ้นมานะครับ ดีเข้ามาได้รถในแบบครับ
พี่เขาจะเอาน้ำมันเครื่อง
เอาโอเคครับที่เหลือก็พี่เขาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับคันนี้ก็จบเป็น ไปเป็นที่เรียบร้อยครับเปลี่ยน ชุดข้างแล้วก็เฟืองท้ายนะครับเรียบร้อย ใช้เวลาไม่นาน ครับได้ของแท้แล้วทนทานนะครับ ในส่วนของตัว ADV คันนี้150
วาวโอลีนอ่ะปากซอย33อะครับ
ครับก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับตัว ADV 150 คันนี้แน่นอนมีความเร็วความอึดความประหยัดขึ้นมาอีกนะครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียหมาด้วยที่วันนี้
ครับ
จัดมาให้ชมกับ ตัวพระเอกคันนี้ ADV 150
PCX 100PCX นี่ตัว 2018 ขึ้นมาเนี่ยได้หมดเครื่องเดียวกัน
ครับ
18 19 20 ครับ
ครับ เก็บไว้เป็นข้อมูลไว้เป็นแนวทางได้ครับผมสำหรับใครที่อยากจะอัพรถตัวเอง แต่ว่าไม่อยากไปยุ่งกับเครื่องยนต์นะครับ มาไล่ข้างปรับเฟืองท้ายกันนิดหน่อยนะครับ อะไร Honda สามารถส่วนใหญ่จะสับกันได้นะครับ อย่างที่คลิปเก่าๆที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ ก็ เอาไว้เป็นแนวทางได้ครับ แล้วก็ไปลอง เอาไปใช้กันดูครับ คลิปนี้ผมคงฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับตัว ADV ครับ แล้วก็ฝากเฮียขอบคุณเฮียหมาด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เห็นป่ะ ขึ้นเร็ว ขึ้นเป็นจรวดเลยกินน้ำมันน้อย ได้60 โลลิตร ถ้าขี่เร็วๆก็ประมาณ50 กว่า
60 โลลิตรเลยเหรอ
นะฮะเมื่อวานนี้ 50 60 โลลิตร
โอ้ยเก่งจัด
ขี่กันลืมเลยครับ
ขี่ลืมอ่ะ โอ
เขาขี่ไปนครปฐมไงขี่60ตลอดทางขึ้น60
้
โลลิตรเลย
และนี่ผมถามนิดนึงสิ่งที่ผมทำไปวันนี้สิ่งที่ได้กลับมามันมีอะไรบ้าง
มาเพิ่มมา
มาเพิ่ม
ความเร็วอัตราเร่งเพิ่มมาความเร็วไปเพิ่มนิดหน่อยย้อนสอนเท่าเดิมน้ำหนักไม่กลัว
ไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ทางชันนี่ไม่ชอบไม่กลัวเลยขึ้นไปเลยของชอบเลย
ทางชันขึ้น ของชอบ
ครับ อยู่ที่คลัตช์ตัวเดียวเองไม่มีเดียว
แจ๋วเลย อย่างนี้ภูทับเบิกก็หวานดิ
หวานเลย
หวานดิเฮ้ย
ไม่ดูครับ ไม่ดูดีครับ
ทริปต่อไปภูทับเบิกครับเจอกัน
โอ้โห
ADV Thailand
นี่ครับผม
รู้ว่าเบามือเลย
เบา ติดเลย ติดมือเลย
ขี่เข้าไปข้างในเนี่ยขี่ดูเลย ขี่ดูเลยขี่เข้าไปแล้วยูเทิร์นออกมาเลย ไปแล้วโอเค
เบา
เอาอยู่เลย
อืม
เบาหวิวเลย เบาหวิวเลย